เฮ้ยแป๊บท่านผู้ชมผมว่าผมมีโอกาสตายสูงมากเลยว่ะท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Dead Cells กันอีกแล้วนะครับและตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของสอง Boss Cell นะครับท่านผู้ชมมาครับผมหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับเกมนี้มาเรามาลุยกันต่อให้เสร็จสมบูรณ์กันดีกว่าท่านผู้ชมครับผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันครับผมว่าจุดจบของเกมนี้จริงๆแล้วเป็นยังไงนะครับและวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาเล่นนั่นก็คือเราจะใช้บาทาพิทักษ์โลกนั่นเองเว้ยท่านผู้ชม <laughs> บอกเลยว่าวิวัฒนาการของผมนั้นผมได้ทำการฝึกเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมนะเออที่ผมหายไปนี่เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือไปถอนฟันคุดเนาะแล้วก็ได้ฝึกเกมนี้ไปด้วยในตัวนะครับท่านผู้ชมนะมาเข้ามาเลยครับเข้ามาเข้ามาเลยดิครับผมนี่แน่นี่แน่มาครับผมส้นตีนพิทักษ์โลกหนีหนีไปฮะโอ้ยเดี๋ยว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 โดนโดนโดนมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดิครับผมโดนดิโดนดิโดนดิครับโดนดิครับโดนดิครับส้นตีนพิทักษ์โลกไปนี่พิทักษ์โลกไปมาดิครับผมนี่แน่ถีบถีบไปเฮ้ยอืมโดนมาดิโดนมาดิโดนมาดินี่นี่แน่ถีบหมดไม่สนลูกใครครับผมในวันนี้ อึบกดก่อนอ่านี่ไงมาละไอ้ที่หมุนติ้วนี่มาละเออผมเรียกว่าลูกเลมอนแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเรียกว่าลูกเลมอนไปก่อนละกันละกัน มาผมท่านผู้ชมตอนนี้เจอบอสแล้วฮะท่านผู้ชมครับ mini boss ฮะตอนนี้ลุยกับ mini boss หน่อยดิลุยกับ mini boss หน่อยดิอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเลเซอร์เลเซอร์แป๊บนะนี่นี่นี่แน่นี่แน่ไม่เป็นไรหรอกโว้ยไม่เป็นไรหรอกโว้ย ถีบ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 โอ้ยเดี๋ยวถีบถีบถีบไปดิ เยี่ยมครับผมอ๋อเก็บ Emerald Key มาก่อนนะผมแล้วก็นี่เลยนะฮะสร้อยคอนะครับแป๊บนะเอาไม่เอานี้ดีกว่าใช้อันนี้แหละท่านผู้ชมนี่แน่นี่นี่นี่ถีบหมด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 โอ้โหเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ พี่แป๊บนะเฮ้ยถ้ามันโดนกำแพงมันจะแรงขึ้นนะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยนี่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 ต้องถีบโดนกำแพงละ นี่แน่หุ้ยแรงแรงมากแรงมากท่านผู้ชมโอ้โหแรงจัดเลยฮะท่านผู้ชมครับถ้าเราแบบว่าถีบมันแล้วมันแบบติดผนังอะไรเงี้ยมันจะแรงขึ้นเว้ยเออผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยไปครับผมหยิบเป็นสีเขียวมาก่อนฮะเออค่อยๆอัปเกรดไปนะให้มันเป็นสายที่จะสมดุลหน่อยนะท่านผู้ชมนะนั่นแน่แน่แน่ฮันแน่ฮันแน่นี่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 แน่เอาเอาติดดีเจ็บดีเจ็บดีเจ็บดียังไงเอาป่ะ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 เอาอุ้ยเจ็บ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 โอ้ยเว้ยเกือบโดนเกือบโดน <laughs> เออกะจะเล่นลิ้นนะท่านผู้ชมนะผมอะกะจะเล่นลิ้นนะท่านผู้ชมนะฮึบโอ้ยเดี๋ยวโดนละโดนละโดนละผมอะโดนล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 ะต้องเอาคืนนะท่านผู้ชมครับต้องเอาคืนแล้วจังหวะนี้ ฮึบฮึบนี่ไงโดนสองสองต่อสองต่อสามต่อเลยด้วย <laughs> สะใจจัดเลยเว้ยมาถึงบริเวณนี้ยังไม่เจอมอนเลยนะครับเดี๋ยวนะตรงนี้เป็นร้านค้าสินะ เฮ้ยแป๊บผมอยากได้โล่ใหม่ด้วยนะอยากได้อาวุธใหม่ด้วยสิเอาดีปะดีปะดีปะท่านผู้ชมครับดีปะแป๊บนะขอรีก่อนเผื่อจะมีอาวุธใหม่ให้เราบ้างอยากได้ไม้เบสบอลอ่ะท่านผู้ชมครับ เออ อยากได้ไม้เบสบอลมากเลย ขอได้เถอะไม่มีไม้เบสบอลให้เราเลยนะครับ ฮึบอ่าอ้าวเดี๋ยวแตกไปดิแตกไปดิไงครับยังไงครับเอาไปแป๊บผมไม่น่าไปกดเลยว่ะท่านผู้ชม cooldown อีกแล้วแป๊บนะแป๊บนะฮึบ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 โอ้เมื่อกี้ไปกดมั่วเกินนะท่านผู้ชมนะโอ้ยโอ้โหเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนฮึบฮึบโดนไปดิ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 โอ้ยระเบิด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 ไปดิครับระเบิดฮึบนี่เน่ตายซะ เยี่ยมครับผมฮึบฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนผมมาโดนผมมาโดน มาดิครับมาดิครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ครับผมค่อยๆเล่นไปครับผมชิวๆฮะคุณผู้ชม ธนูนี้แบบธนูรัวนะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยธนูนี้ เออธนูนี้ก็น่าใช้นะท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้เรามาเล่นบาทากันเว้ยท่านผู้ชมครับเออเราใช้บาทาในการพิทักษ์โลกกันเว้ยอ้าวตันแล้วเหรอ เออว่ะสงสัยว่าเราต้องไปแล้วแหละ <laughs> เออกะจะล่าเซลล์เพิ่มสักหน่อยไป ไปกันต่อเลยครับอัพเป็นโล่ไปก่อนแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมอัพเป็น parry เพื่อเพิ่มเลือดแล้วกันนะฮะ Recovery สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอช พี นะครับ แบบนะโอ้โหงั้นก็ดื่มไปเลยครับผมแล้วก็หยิบมาโอเคถือว่าเลือดเต็มนะจ๊ะ ไปต่อครับผมมาผมผู้ชมครับตอนนี้เรามาต่อกันเลยนะฮะเฮ้ยแป๊บเอาแป๊บถ้าถ้ากดมันจะล่องหนเหรอเออผมผมไม่ค่อยรู้ความสามารถพวกมันดีสักเท่าไหร่นะขี้เกียจอ่านนั่นแหละ ไปครับผมเราใช้แบบว่าด้วยแบบใช้เซนส์เราแล้วกันเออฮึบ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 นี่แน่ ส้นตีนพิทักษ์โลกนี่แน่นี่แน่โอ้โหกระจุยกระจายนะฮะท่านผู้ชมนี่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 โดนดิโดนดิ มาดิครับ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  โอ้ยโดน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 อุ้ยโดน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 มาโดนมาโดนมาท่านผู้ชม โอ้เจ็บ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 อ้าวโดนดิโดนดิ วงกว้างด้วยนะจะบอกให้จะบอกให้ อู้เกือบโดนเกือบโดน ฮึบนี่แน่ parry ไปเอาเงินนะท่านผู้ชมนะ parry เอาเงินก่อน parry เอาเงินก่อนนะเดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นั่นก็จะเอาอ่ะแป๊บนึงนะ ฮึบนี่แน่ไม่ให้เว้ยเราจะเอาเงินเว้ยจะเอาเงินเว้ยจะเอาเงินเว้ยมานี่เลยมานี่เลยนี่นี่นี่แตกซะตัวแตกไปตัวแตกไปฮะท่านผู้ชม ฮึบฮึบข้างบนนี้โอ้โหหนามเยอะมากฮะท่านผู้ชมครับ ลงก่อนลงก่อน ค่อยๆลงนะเออนั่นแหละสวยงามครับผมนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ฮึบฮึบนี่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 โดนซะโอเคครับผมเก็บไปก่อนฮะ ฮิวไปครับผมค่อยๆฮิวไปอุ้ยไอ้นี่อะไร โอ้โหไอชาร์จไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันไม่ค่อยเข้ามือก็เลยแบบว่าไม่เล่นดีกว่านะฮะ พี่แป๊บ warp ก่อนครับตอนนี้ teleport ไปที่นี่ที่ไหนเอ่ย เฮ้ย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 มีการ์ดว่ะมีการ์ดเวลใหม่การ์ดเวลใหม่ เออเอาการ์ดเวลใหม่แล้วกันนะท่านผู้ชมนะเออมันต้องดีกว่าอยู่แล้วไปครับผมลุยต่อเลยครับจังหวะนี้ฮึบโอเค โอ้ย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  นี่มันกล่องคำสาปนี่หว่าท่านผู้ชมไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะใช้เลยอะเอาจริงถ้ามันได้แบบว่าไม้เบสบอลอุ้ยผู้ชมไม้เบสบอลอ่ะ ว้าวงามสิครับอย่างนี้แต่ว่าเราก็ใช้คู่ไปเลยไงเออใช้คู่ไปเลยท่านผู้ชมครับไม่รีรอครับผมไปครับผมลงไปเก็บอ่า Gardener Key ก่อนนะครับมา มาแล้วจ้าพี่มาแล้วจ้าน้องตีนี่นี่ฟาดหมดไม่สนลูกใครด้วยลูกนี้รอบรอบนี้ฟาดหมดไม่สนลูกใครด้วยบอกเลย ฟาดฟาดฟาดบาทาพิทักษ์โลกอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรวะท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรอะนี่มันนี่มันอะไรวะ Corrupted Power วะท่านผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวผมลืมไปเลยมันไม่ใช่นี้นี่หว่าลืมไปลืมไปผมนึกว่ามันเป็นไอ้ parry ลืมไปเลยท่านผู้ชมเกือบตายท่านผู้ชมครับอุ้ยอุ้ยเกือบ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 นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โดนดิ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 ครับโดนดิครับผมนี่ครับโดนดิครับโดนดิครับโดนดิครับผมโอ้โหเจ็บจัดเลยฮะท่านผู้ชมไม่ค่อยดีเลยฮะแป๊บนะแป๊บนะค่อยๆค่อยๆเล่นนะฮะท่านผู้ชมผมต้องพา skill ใหม่กลับไปถึงบ้านให้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็กินไปก่อนนะครับ save save ไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าตาหน้าถ้าเราตายเราจะได้แบบว่ามี skill ใหม่มาเพิ่มนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ฮึบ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 โอ้ยโอ้ยท่านผู้ชมโอ้ยเจ็บจัดเจ็บจัดเจ็บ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 เกินไปละเจ็บเกินไปละเจ็บเจ็บเจ็บเกินไปละชักจะเจ็บเกินไปแล้วโดนโดนโดนดิครับผมโดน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 ดิครับฮึบไปครับผมเปิดก่อนเผื่อมันจะผมไม่รู้ว่ากุญแจอีกอันต้องไปหาจากไหนอ่ะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะขาดตั้งสองอันนะครับผมเหมือนอีกอันมันจะหาได้แหละแต่ว่ามันจะมีมันจะขาดอยู่อันนึงอ่ะผมไม่รู้ว่าต้องหาจากไหนเหมือนกันนะครับเราจะเข้าไปเอาได้ยังไงอะไรงี้ดีกว่าเออต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูกต้องนะฮะ ฮึบฮึบโอ้ยท่านผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตกได้ไงวะเนี่ยไม่น่าจะตกเลยนะเมื่อกี้นี่แน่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 หมุนครับหมุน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 กันให้ควักครับตอนนี้หมุนหมุนหมุนครับผมหมุนหมุนหมุนนี่แน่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 เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันมีโล่อะต้องพามันออกมาก่อน ไม่ได้ไม่ได้ครับอันตรายครับผมอันตรายฮะอยู่กับโล่นี่พวกมันจะแข็งแกร่งมากเลยนะมันจะแข็งแกร่งมากเลยนะโอเคหยิบก่อนครับหยิบก่อนหยิบอ่าเรียกว่า skill เพิ่มเรียกว่า up skill up level เราอย่างนี้ถึงจะถูกต้องนะ ฮึบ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  มาดิครับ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 ผมมาดิครับผมมาดิครับมาดิครับผมยังไงอะยังไงอะเอาปะล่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 ะมาดิครับมาดิครับจังหวะนี้มาดิครับมาดิครับมาดิครับผมมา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 ดิครับมาดิครับมาดิครับมาดิครับผม มาดิครับถีบถีบไปถีบไป ยังไงครับผมตอนนี้มาไอ้นี่จะเอาไงไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่จะเอาไงจะเอาจะเอาไงจะเอาไงอ่ะนี่นี่นี่แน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 ่เฮ้ยจัดการข้างบนก่อนจัดการข้างบนก่อนนี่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  ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปเลยฮะท่านผู้ชม แป๊บนะจัดการฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะเพิ่มมันจะช่วยกันนะท่านผู้ชมนะนี่แน่ทีละตัวทีละตัวนะจ๊ะทีละตัวนะจ๊ะทีละตัว เฮ้ยมันมามันมามันมาท่านผู้ชมมันมามันมามันเอาผมมันจะเอาผมมันจะเอาผมมันจะเอาผมนี่เนี่ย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 โดนซะยังไงยังไงมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนเออนะตีตีฟาดติดคริรัวๆครับผมบอกเลย <laughs> เฮ้ยอาวุธว่ะท่านผู้ชมรีก่อนรีก่อนหาไม้เบสบอลที่อุ้ยเจอแล้วว่ะท่านผู้ชมโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บเลยว่ะอะไรมันจะขนาดนี้เลยครับเนี่ย ไปครับผมนี่จะมีกุญแจ Gardener Key อีกหนึ่งอันนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าต้องไปตามหาที่ไหนอีกหนึ่งอันนะ เออนะฮะก็งงเหมือนกันว่ามันต้องไปตามหาที่ไหนกัน เราไปปราสาทเหมือนเดิมดีกว่านะท่านผู้ชมนะ ไปครับผมถึงนี่ไงท่านผู้ชมเออ Corrupted Power มันคืออะไรเอ่ยอืมเหมือนจะเป็นการเพิ่ม damage นะครับผมอ่าบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกจุดห้า วิแล้วก็จะบวก damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในระหว่างนั้นด้วยนะครับผมเออถือว่าดีถือว่าดีอัพไปเลยฮะเออได้พอดีเลยว่ะท่านผู้ชมได้ลองของใหม่แล้ว <laughs> ดีจริงๆเลยฮะ มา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  ลองของใหม่กันสักหน่อยฮะท่านผู้ชม ยังไงเอ่ยกดแล้วเป็นยังไง ว้าวรู้สึกเหมือนกดเกลียวนะฮะกดเกลียวกดเกลียวอะไรอย่างงี้โหหัวม่วงเลย <laughs> หัวม่วงเลยเชียวๆนะไปผมอัพไม้เบสบอลไปเออของดีต้องไม้เบสบอลเท่านั้นเว้ยเออ บาทาพิทักษ์โลกของเรานี่ต้องต้องเปลี่ยนบ้างแล้วผมว่าต้องเปลี่ยนบ้างแล้วแป๊บนึงนะ พี่แป๊บไปดูดิว่าบาทาอันใหม่ที่เราจะได้มันเหลืออีกเยอะไหม อ่าสามสิบเก้าใช่ไหมเหลืออีกโอเคยี่สิบสองเดี๋ยวไปหามาให้นะจ๊ะ ไปครับผมเดี๋ยวขออ่ะเราอัพเป็นสีแดงแล้วกันเพราะว่าไอเทมตานี้ส่วนมากจะเป็นสายสีแดงซะส่วนใหญ่นะครับผมอ่านี่แล้วกันอ่ะ อ่าถ้าใช้อาวุธประเภท melee นะครับผม Attack ก็จะแบบว่า slow down ด้วยนะครับจัดการ กดไปเลยนะครับผมแล้วก็ฮิวก่อนฮิวก่อนเออเฮ้ยยังไม่ต้องฮิวก็ได้นะหยิบมาก่อนเออยังไม่ต้องฮิวหรอก ผมว่าเรายังไหวฮะท่านผู้ชม เออถ้าเราคิดว่าเรายังไหวก็ไม่จำเป็นต้องฮิวก็ได้นะเออแต่ถ้าถ้า safe safe สุดๆเลยก็ฮิวไว้ก็ดีนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายเอาง่ายๆนะครับ หมาครับผม ไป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 ไม่มี parry ว่ะท่านผู้ชมยากละยากละอย่างงี้ยากไม่ยากเท่าไหร่เว้ยยากก็แปลกสิครับอย่างงี้ปึ๊บลงมาก่อนนี่นี่นี่หลบหลบเอาแล้วกันวะหลบเอาก็ได้วะหลบหลบเอาก็ได้วะเออหลบก็ได้ฟะเฮ้ยท่านผู้ชมสวยดีครับเมื่อกี้เราได้ฮิวมาเพิ่มด้วยนะฮะสวยเลยครับจังหวะนี้ ฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 โดนดิโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะเอาจริงแล้วนะ มาดิครับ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 ผมโดนดิโดนดิโดนดิ จัดการไอ้นี่ก่อนละกันไอ้นี่ก่อนละกันอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะท่านผู้ชมเยอะเยอะอุ้ยเดี๋ยวจะแตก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  กินก่อนกินก่อนประมาทไปหน่อยนะท่านผู้ชมนะนี่เนี่ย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 ข้างบนข้างบนข้างบนมีว่ะท่านผู้ชม แบบนะขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวรกรรม นี่เนี่ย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  แบบนะไอ้นี่ลงยังไงอ๋อนี่นี่เราก็จัดปล่อยปล่อยปล่อยไอ้เจ้ามะนาวเลมอนของเราจัดการไปก็ได้นะ ไปผมลุยกันต่อเลยครับจังหวะนี้ มาครับยังไงลุยดิครับลุยดิครับผมเคยกลัวที่ไหนล่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ยเดี๋ยวเยอะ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 ผมไม่ชอบเลยว่ะไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่มันชอบมันชอบวุ่นวายอันนี้มันชอบวุ่นวายตัวใหญ่เนี่ยเออมันตีแรงซะด้วยนะท่านผู้ชมนะเออไม่ชอบเลยว่ะ ไม่ชอบเลยว่ะเข้าใจปะนี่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 โดนดิครับโดนดิครับนี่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 โดนดิครับนี่แน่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 ปอกแป๊ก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  <laughs> เสียงโคตรปั่นเลยคุณผู้ชม นี่พังไปเลยเอาไปเลยมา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 ดิครับมาดิครับผมมาดิครับผมมาแล้วฮะตอนนี้เราได้ไอ้ก้อนเหลืองเหลืองคืนมาแล้วเออมันคืออะไรวะเลมอนนะผมเรียกว่าเลมอนแล้วกันได้เลมอนคืนมาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพี่มาแล้วครับน้องพี่มาแล้วครับน้องอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมโอ้โหเจ็บจัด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 อันนี้กระโจนซะจริงๆนะเราอ่ะฮึ ฮึบนี่แน่นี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 ่ปอกแป๊กปอกแป๊กเข้าให้นี่นี่เป็นไงเป็นไง นี่แน่ปอกแป๊กปอกแป๊กอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว นี่แน่ตบตบตบไปตบไป นี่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 โกรธนะโว้ยมาดิครับนี่นี่ถีบไปอุ้ยไม่ไม่ทันได้ถีบตกเลยนะท่านผู้ชมเออตายซะก่อนนะฮะ พี่แพ้ตรงนี้ไปไม่ได้แล้วสิจบแล้วสิฮะท่านผู้ชมไปผมกลับบ้านกลับทางเดิมของเราดีกว่า ไปเลยครับ let's go เพียงพอพอดีว่ะท่านผู้ชมเหลือๆซะด้วยซ้ำโอ้โหเยอะจัดฮะ เอ่อนี่แล้วกันอัพเป็นเงินของเราแล้วกันนะฮะเอาไว้ใช้เวลาเราแบบเราตายแล้วอะไรเงี้ยเออจะเป็นผลประโยชน์ในชีวิตหลังความตายของเรานั่นเอง <laughs> นะฮะไปผมอัพไปครับสายสีแดงไปเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม เออนี่ไงเออเทนแฟลกนะครับผมไปครับผม อ่ะขอหน่อยแล้วกันเราจะไม่จำเป็นต้องเติมอีกรอบแล้วนะฮะต้องแบบว่าไม่โดนตีนะครับผมถึงจะดีมากๆเลยนะฮะ ยังไงยังไงเฮ้ยมันอันตรายว่ะท่านผู้ชมจะว่าไปแล้วอันตรายนะเนี่ยแต่ว่าไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโดนถีบไปดิโดนถีบไปดิ <laughs> ถีบไปดิถีบไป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 นู่นเลยไปนู่นเลย <laughs> เฮ้ยเจ๋งดีว่ะเจ๋งดีว่ะถีบบอสได้ด้วยนะประเด็นน่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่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 ไปนู่นเลยไปนู่นเลยต้องมาใกล้ไม่ต้องมาใกล้ต้องมาใกล้เลยนะไม่ต้องมาใกล้เลยนะฮึบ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 นี่เน่นี่เน่นี่เน่อ่ามันใช้พลังอีกแล้วมันใช้พลังอีกแล้ว ฮึบฮึบกระโดดนะฮะนี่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 ดิครับโดนดิครับโดนดิครับถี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 บไปดิถีบไปดิ <laughs> ถีบไปดิถีบไปดิ มาดิครับมาดิครับมาดิครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้มันกดหาคีวันผู้ชมมันกดหาคีมันกดหาคีมันกดหาคริเกาะนี่นี่แน่ถีบไปซะถีบไปซะนี่นี่ตีซะสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าเจ็บดีเจ็บดี อันเน่อันเน่ทำไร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 นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยถีบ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 ไปถีบไป เฮ้ยมันถีบบอสบอสกระจุยเลยท่านผู้ชมดูขนาดตัวของเรากับตัวของบอสสิฮะท่านผู้ชมนี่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 เน่นี่เน่นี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 ่เน่โดนดิตันด้วยนะประเด็นน่ะ นี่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 เน่นี่เน่นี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 ่โอ้ยเดี๋ยวโดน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 ตีหนึ่งทีแล้วเจ็บอยู่นะจะว่าไปก็เจ็บอยู่แหละแต่ว่าเราก็ยังไหวนะท่านผู้ชมนะ ฮึบฮึบฮึบนี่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 ถอยก่อนครับตีตีหลบหลบไปฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็ชนะเองผมคิดว่าเออมาดิครับมาดิครับอุ้ยเดี๋ยวหลบไม่ได้ว่ะตอนนี้หลบไม่พ้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับผมอุ้ยโอ้โหเจ็บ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 อุ้ยมันโดดมันโดดว่ะท่านผู้ชม นี่เน่หลบก่อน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 มาดิมาดิมาดิฮึบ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 อุ้ยอุ้ยมันอึดเหมือนกันเนี่ยจะว่าไปเนี่ย อึดนะเนี่ยเราอ่ะเฮ้อึดนะเนี่ยเราอ่ะเฮ้อึดอึดนะเนี่ยเราอ่ะอุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนมาดิมาดิยังไงยังไงแอบตีสักโอ้ยเดี๋ยวมันกดลงล่างทำไมวะกดลงล่างทำไมวะงงเหมือนกัน อุ้ยออกก่อนออกก่อนมันกดฮาคิมันกดฮาคิ ฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องค่อยๆเล่นนะฮะถีบไปถีบไปดิอุ้ยไม่กระเด็นว่ะไม่กระเด็นว่ะรอบนี้หนักแล้วเหรอเราน้ำหนักขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่หนักขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮึบฮึบซ่อนก่อน ไม่ได้ซ่อนหรอกหลบเรียกว่าหลบต่างหากละเรียกว่าหลบต่างหากละ ฮึบฮึบอุ้ยเดี๋ยวมันลงข้างล่างอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมอะไรกันนะครับเนี่ย ฮึบฮึบแอ ฮึบมามายังไงยังไงเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ฮึบฮึบนี่นี่เน่ถีบไปถีบไปถีบไปไกลๆถีบไปไกลๆมานี่มานี่ถีบถีบถีบหน่อยละกันถีบหน่อยอุ้ยมันไม่ได้ถีบแล้วอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ยแป๊บมันสามารถขัดได้เนี่ยจะว่าไปเนี่ยเฮ้ยแป๊บท่านผู้ชมผมว่าผมมีโอกาสตายสูงมากเลยว่ะท่านผู้ชมครับ อุ้ยท่านผู้ชมโอ้โหเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกฮะท่านผู้ชมครับ ฮึบแอบหลบก่อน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  อ้วท่านผู้ชมเออ เออไม่น่าจะพลาดได้นะเมื่อกี้ <laughs> เออเป็นเพราะว่าเราประมาทไปนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะโอเคครับผมก็สำหรับ part นี้นะครับผมมีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับใครที่อยากติดตามต่อนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสำคัญนะครับผมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย